ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Motor Drive หลังจากที่ Honda Freed ยานยนต์อเนกประสงค์ในแบบ MUV หรือแบบ Mini MPV 7 ที่นั่ง พื้นฐาน Jazz หรือ Fit ที่ได้เปิดตัวไปเมื่อ 4 ปีก่อนแล้ว วันนี้ Honda Freed กลับมาอีกครั้งพร้อมรูปลักษณ์ที่เพิ่มอารมณ์สปอร์ต พร้อมเติมเต็มในเรื่องของความอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น ในค่าตัวที่สมเหตุสมผลมากกว่าเดิม ในรุ่น Minor Change ที่เปิดตัวไปเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เราจะพาไปพิสูจน์สมรรถนะและความคุ้มค่ากันอีกครั้งสำหรับ Honda Freed ใหม่คันนี้ สำหรับเส้นทางของการตลาดในกลุ่ม Mini MPV ที่ทาง Honda ตั้งเป็นรถแบบ MUV เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2001 เป็นการเอาแพลตฟอร์มของรถซิตี้คาร์อย่าง Honda Jazz หรือ Fit ในเจเนอเรชันแรก รหัส GD มาเพิ่มความอเนกประสงค์ด้วยตัวถังแบบมินิแวนรูปทรงเหลี่ยมขนาด 7 ที่นั่ง จนกลายเป็น Honda Mobilio ซึ่งถือเป็นต้นตระกูลของ Honda Freed ในปัจจุบัน และใช้ขุมพลังบล็อก iDSI ความจุ 1.5 ลิตร 88 แรงม้า ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ VTEC รหัส L15A 110 แรงม้าในรุ่น Minor Change จากนั้นจึงเป็นคิวของ Freed ในโมเดลปัจจุบัน ซึ่งใช้ตัวถังแจ๊สในโมเดลที่ 2 รหัส GE มาพัฒนาสูตรเดิม คือต้องการเพิ่มความอเนกประสงค์ให้มากขึ้น พร้อมปรับหน้าตาให้ทันสมัยอีกเล็กน้อย บนรูปทรงกล่องที่มีหน้าตัดทรงสามเหลี่ยม พร้อมประตูสไลด์อันเป็นเอกลักษณ์ไว้เช่นเดิมแต่มีการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2008 ที่ญี่ปุ่น ก่อนจะเปิดตัวที่เมืองไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2009 ในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 800,000 ปลายๆ ไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีราคาสูงถึง 174,500 บาท และทำการตลาดต่อเนื่องมาจนถึงปี 2012 โดยทำยอดขายรวมได้ที่ 11,400 คัน ก่อนที่จะเปิดตัวรุ่น Minor Change เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งมีให้เลือก 2 รุ่นคือ รุ่น SE ราคา 839,000 บาท และรุ่น EL 949,000 บาท สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Honda Freed ใหม่ที่นำมาทดสอบในวันนี้นั้น ทาง Honda มีการปรับปรุงหน้าตาให้ดูแตกต่างไปจากรุ่นเดิม โดยเฉพาะในเรื่องของด้านหน้า ซึ่งเปลี่ยนลุคจากสไตล์สปอร์ตมาเป็นดีไซน์ที่หรูหรามากยิ่งขึ้น ตั้งแต่กระจังหน้าชั้นเดียว มาดเข้มสีเดียวกับตัวรถในรุ่นสปอร์ต และแบบโครเมียมแบบเรียบๆในรุ่นปกติ มาเป็นกระจังหน้าโครเมียม 3 ชั้น แบบเล่นระดับเพิ่มความหรูหรา ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ต่อเนื่องถึงไฟหน้าดีไซน์ใหม่ ลดเส้นโค้งบนรูปทรงสี่เหลี่ยมมากขึ้น แทนที่จะเป็นโคมดำในรุ่นเดิม พร้อมไฟส่องสว่างแบบ multi-reflector แบบเดียวกับรุ่นก่อน ส่วนกันชนด้านหน้านั้นยังยกของเดิมออกมาเป็นแบบใหม่ ที่หน้าตาคล้ายกับกันชนด้านหน้าของแจ๊สซึ่งไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ถ้าอยากได้ต้องเสียตังค์พร้อมเปลี่ยนกันชน เพราะว่าไม่มีช่องสำหรับติดตั้งเผื่อไว้ให้รุ่นนี้ค่ะ จากนั้นมาดูกันต่อที่ด้านข้าง ซึ่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนัก มีเพียงล้ออลลอยที่เปลี่ยนจากลาย 7 ก้านแบบเรียบๆ มาเป็นก้านคู่ ในจำนวนและขนาดที่เท่าเดิม คือ 15 นิ้ว ส่วนกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัว จะมีมาให้เฉพาะในรุ่น EL และเพิ่มออปชันในส่วนของประตูแบบสไลด์ซ้ายขวา แบบไฟฟ้าที่สามารถควบคุมผ่านสวิตช์เปิดปิดจากรีโมทคอนโทรลได้ทั้งรุ่น SE และรุ่น EL ซึ่งเป็นจุดขายใหม่ที่เพิ่มเติมจากรุ่นที่มีสไลด์เปิดปิดได้จากรีโมทเฉพาะในรุ่น E เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าจะมีมาให้ทุกรุ่นตั้งแต่ต้นแล้ว คราวนี้มาดูที่บั้นท้ายที่ดูจะเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าลองดูดีๆ จะเห็นว่า Honda ได้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายใหม่เป็นแบบเรียบ รวมถึงคิ้วฝากระโปรงท้ายโครเมียม ที่เปลี่ยนจากเดิมแบบเรียบมาเป็นดีไซน์ใหม่ ที่เน้นรูปทรงที่ดูมีมิติมากขึ้น พร้อมติดตั้งกล้องส่องภาพด้านหลังมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับรุ่น EL เช่นเดียวกับสปอยเลอร์หลังที่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มหล่อแต่ก็ได้แบบสปอร์ต ภายในห้องโดยสารแบบ 7 ที่นั่งที่แบ่งออกเป็น 3 แถวในสูตร 2 บวก 2 บวก 3 ที่นั่งของฟรีดนั้น ถึงแม้จะมีพื้นที่ที่ไม่ค่อยกว้างขวางมากนัก แต่ด้วยการออกแบบในสไตล์ Open Cafe ที่ทำให้รู้สึกปลอดโปร่งสบาย ด้วยคอนโซลหน้าที่ดีไซน์ราบเรียบสไตล์เคาน์เตอร์บาร์ในร้านกาแฟ ที่แยกส่วนอุปกรณ์ไว้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นวิทยุ MP3 ทรงเหลี่ยมจอสัมผัสแบบ LCD ขนาด 7 นิ้ว พร้อมช่องเชื่อม USB และ AUX ที่คอนโซลหน้า พร้อมกลางคอนโซลหน้าที่ใช้แสดงภาพจากกล้องส่องหลังได้ด้วย พร้อมสวิตช์ควบคุมที่พวงมาลัยที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น EL โดยไม่มีระบบนำทาง Navigator มาให้ ถัดลงมาก็จะเป็นแผงควบคุมระบบปรับอากาศแบบออโต้ พร้อมหน้าจอแบบดิจิตอลและเกียร์สไตล์รถแวนแบบคอนโซลหน้า ส่วนมาตรวัดนั้นยังคงเหมือนมาในสไตล์เดิมๆดีไซน์เรียบๆแบบจอเดี่ยว พร้อมวัดรอบและเกจน้ำมันแบบดิจิตอล ซึ่งส่วนที่เป็นจุดเด่นนั่นก็คือ ออกแบบช่องทางเดินกลางที่สามารถเดินผ่านกันได้จากแถวหน้าไปจนถึงแถวหลังสุด ซึ่งถือเป็นรถสไตล์มินิแวนอีกหนึ่งคันที่ถูกใจคุณหนูๆวัยซน ทางด้านขุมพลังใต้ฝากระโปรงของ Honda Freed คันนี้ ยังคงต้องเป็นบล็อกเดียวกับรุ่นเดิม ซึ่งใช้ร่วมกับ Jazz ในโมเดลที่ 2 และ City ในเจเนอเรชันที่ 6 ซึ่งถือเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว SOHD พร้อมวาล์วแปรผัน iVTEC รหัส L15A ที่ให้พละกำลังสูงสุด 118 แรงม้าที่ 6,600 รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดอีก 144 นิวตัน ที่ 4,800 รอบต่อนาที ซึ่งส่งถ่ายกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีด พร้อมระบบควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์แบบ Gate Logic Control พร้อม Direct Control และ Shift Hold Control ที่ให้อัตราเร่งที่ค่อนข้างที่จะอืดเล็กน้อยเมื่อเทียบกับแจ๊สที่ใช้เครื่องเดียวกันแต่มีน้ำหนักตัวที่เบากว่า ส่วนในเรื่องของความประหยัดนั้น ฟรีดทำได้ดีในระดับกลาง ด้วยเครื่องยนต์ที่ต้องแบกน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นจาก Honda Jazz พร้อมรอบเครื่องที่ไม่สูงมากนัก เช่นที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบเครื่องจะอยู่ที่ 1,850 รอบต่อนาที และที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะอยู่ที่ 2,250 รอบต่อนาที ซึ่งจากการที่ได้ทดสอบใช้งานในเมืองบนระยะทางรวมมากกว่า 110 กิโลเมตร Honda Freed ใหม่ให้ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่ 10.1 กิโลเมตรต่อลิตร ก่อนจะลองขับบนทางโล่งๆแบบชานเมืองที่ความเร็วเฉลี่ย 95 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นระยะทางเกือบ 100 กิโลเมตร ผลตัวเลขที่ได้ก็คือ 13.47 กิโลเมตรต่อลิตร เฉลี่ยแล้ว ฟรีดบริโภคน้ำมันมากกว่าแจ๊สเล็กน้อย เมื่อแลกกับความอเนกประสงค์ที่เพิ่มขึ้นในระดับที่คุ้มค่าและสมเหตุสมผลเลยทีเดียวจากนั้นมาดูที่ handling ในการขับขี่ของ Honda Freed ใหม่ที่ติดตั้งระบบกันสะเทือนมาให้ เป็นในแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงที่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบคานบิดหรือ Torsion Beam S-Shape ซึ่งเป็นช่วงล่างในแบบฉบับของรถเล็กชุดเดียวกับแจ๊สรหัส GE ที่มีการปรับเพิ่มในส่วนต่างๆ เพื่อให้ความเหมาะสมกับตัวถังที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขยับจุดยึดสปริงคู่หลังที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางล้อหลังมากขึ้น เพื่อช่วยให้มันนิ่งและยึดเกาะถนนได้ดีมากกว่าเดิม ซึ่งจากที่ได้ลองขับฟรีดใหม่ ก็ยังเป็นรถที่นั่งสบายและโดดเด่นในเรื่องของความนุ่มนวลสไตล์รถครอบครัว กับความคล่องตัวที่ได้จากพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS ของฟรีดที่ทำให้น้ำหนักที่เบามากกว่าในความเร็วต่ำ ทำให้การขับขี่อย่างคล่องตัวที่สั้นและวงเลี้ยวที่แคบ จนทำให้ฟรีดดูเป็นรถครอบครัวคนเมืองอย่างชัดเจน และเมื่อขับมันที่ความเร็วเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น จะเริ่มรู้สึกเหมือนน่าจะลอย และเริ่มเลี้ยวเข้าลายตามโค้งได้ช้าลง โดยต้องออกแรงดึงมากหน่อย แต่ก็ถือว่าเอาอยู่ได้ไม่ยาก ส่วนระบบเบรกและระบบความปลอดภัยต่างๆของฟรีดนั้น ยังจัดอยู่เป็นชุดเล็กสเปคเดียวกับรุ่นแรก คือด้านหน้าแบบดิสพร้อมช่องระบายความร้อน และด้านหลังเป็นแบบดรัมเบรกพร้อมระบบป้องกันล้อ ABS และระบบกระจายเบรก EBD เพียง 2 ระบบเท่านั้น แต่ด้วยสมรรถนะที่ไม่จัดจ้านมากนัก ระบบเบรกของฟรีดคันนี้ยังถือว่าเอาอยู่ค่อนข้างดี โดยไม่ต้องพึ่งระบบความปลอดภัยอื่น และมีระยะเบรกที่หยุดได้ค่อนข้างที่จะสั้น ด้วยแรงเบรกที่ไม่ต้องออกแรงกดมากมาย นอกจากนี้ฟรีดยังมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าแบบ Dual SRS มาให้เพิ่มความอุ่นใจได้อีกระดับบนมาตรฐานเดียวกับทั้งรุ่น SE และ EL ในคันนี้ สรุปแล้ว Honda Freed ใหม่คันนี้เป็นยานยนต์อเนกประสงค์ไซส์ compact ที่หรูหราและโดดเด่นกว่าคู่แข่งในคลาสเดียวกัน ด้วยประตูบานสไลด์แบบไฟฟ้า และหน้าตาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างชัดเจน ในสนนราคาที่สูงกว่าคู่แข่งไม่มากแบบรับไม่ได้ รวมถึงห้องโดยสารที่ได้ปรับเปลี่ยนเรื่องความโปร่งพร้อมประโยชน์ใช้สอยที่ปรับใช้งานได้หลากหลาย และออปชั่น Entertainment ที่เพิ่มเข้ามาจนสามารถเรียกคะแนนจากคู่แข่งกลับคืนมาได้หลายแต้ม จากที่เคยตกเป็นรองจากโมเดลก่อนอย่างไม่ยากเย็น ยิ่งถ้าลองเปรียบเทียบฟรีดในโมเดลแรกแล้ว ยังถือว่าเป็นรูปลักษณ์หน้าตาที่ดูไม่แตกต่างกันมากนัก ถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ จุดแล้วก็ตาม ส่วนสิ่งที่แตกต่างชัดเจนก็คือความคุ้มค่าที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งในส่วนของออปชันต่าง ๆ ที่จัดเต็มมากกว่าในราคาแบบเบา ๆ ซึ่งถือเป็นการลบจุดด้อยและเพิ่มจุดเด่นให้กับตัวเองอีกครั้ง และนี่เองน่าจะมีส่วนทำให้ยอดขายได้เพิ่มมากขึ้น และมากกว่าเดิมได้อีกไม่ยาก เรียกว่างานนี้ฟรีดใหม่เอาชนะตัวเองได้อย่างขาดลอยแบบไร้ข้อสงสัยค่ะ